สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณ สาม ตัวมา หนึ่ง ตัวบนนะครับ ซึ่งเป็นสูตร L นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ ยังเดินดีอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่สะดุดนะครับ ยังเดินดีโอเคนะครับ สำหรับสูตรนะครับก็จะใช้หลักพันนะครับ ใช้หลักพันบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่เอามาลบด้วยหนึ่งแล้วก็มาบวกด้วยหนึ่งนะครับ นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ลบหนึ่งบวกกันได้เท่าไหร่ลบบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะครับผมก็มีคำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับสูตร L นะครับก็ยัง ยังเดินดีนะครับสิบหกงวดแล้วนะครับ ก็ในงวดที่งวดที่แล้วนะครับออกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด นะครับเจ็ด ก็เข้า นะครับเจ็ดก็เข้าถูกต้อง อันนี้สามเก้าห้าเอาเข้าเก้านะครับ ลืมวงไว้นะครับ โอเค อืมก็เพิ่งจะมาสังเกตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะครับ เจ็ดนะครับเจ็ดอยู่หลักหน่วยเก้า อยู่หลักสิบแปดอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักหน่วยเก้าอยู่หลัก สิบ หนึ่งอยู่หลัก หน่วย สี่อยู่หลักหน่วยห้าอยู่หลักสิบสามอยู่หลักหน่วยสามอยู่หลักหน่วย เจ็ดอยู่หลักหน่วยหนึ่งอยู่หลักหน่วยกับสิบนะครับ นะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ มามาหลักสิบหลักหน่วยนะครับ มาหลักสิบหลักหน่วยกี่งวดเดี๋ยวผมนับก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดก็ถือว่าโอเคนะครับสิบสองงวด ไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะครับ อืมผมก็เพิ่งจะสังเกตนะครับ สูตร L นะครับ อ่ะโอเคครับ เรามาคำนวณกันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ยังไงนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ทราบก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ งวดที่สิบเจ็ดนะครับ เรามา คำนวณกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู ตัวเลขนิดนึงนะครับ รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ หกศูนย์ห้า โอเค ใช้ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วย เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดลบหนึ่ง เหลือหก เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด งวดนี้ก็ได้ หกเจ็ดแปดอีกแล้วนะครับ ในวัน อังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ อืมงวดนี้ได้ หกเจ็ดแปดอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะครับ พิจารณากันเอาเองนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงสถิตินะครับเป็นเพียงสูตรนะครับผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ รวมงวดนี้ก็เป็นสิบเจ็ดงวดนะครับ ก็ยังไม่มีสะดุดนะครับสำหรับสูตร L นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตดู เลขตรงนี้นิดนึงนะครับ เลข สถิตินะครับว่ามันกี่งวดแล้วนะครับที่หกเจ็ดแปดนะครับ งวดแรกเก้าเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับสามศูนย์เจ็ด นะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมจะมาเจ็ดอีกนะครับก็ไม่ทราบนะครับ นะครับ คำนวณได้หกเจ็ดแปดออกเจ็ดออกเจ็ด นะครับ มาดูงวดนี้นะครับสาม สี่ ห้าออกสาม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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นห้านะครับ เจ็ด เจ็ดอาจจะมาหกแปดก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับ เพื่อนๆก็ใช้ วิจารณญาณ นะครับพิจารณากันเองนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ได้นะครับว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ ก็คำนวณไปตามสูตรนะครับ โอเคครับ สูตร L ได้ หกจุดแปด นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำสูตร H นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ได้ดูกันนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ แบ่งสูตรกันนะครับ โอเคครับ โชคดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ